แนะนำอนิเมะที่น่าดูมากๆในซีซั่นนี้มันไม่ใช่อนิเมะที่กระแสหลักเป็นกระแสเฉพาะทางกับเรื่องที่มีชื่อว่าสืบคดีปริศนาหมอยาตำรับโคมแดงนั่นเองหรือ
อ่า
Kusuriya no Hitorigoto ก็พยายามจะอ่านนะคะทุกคนโดยเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวแนวประวัติศาสตร์ไขคดีปริศนานะคะก็จะเป็นเรื่องราวที่จะเป็น2สถานที่หลักๆละกันแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นอยู่ในวังหลังอะไรประมาณนี้นะคะโดย
อ่า
setting ของเรื่องเนี่ยก็จะเป็นในยุคที่สมัยที่มันมีฮ่องเต้แล้วก็มีนางสนมจะเล่าผ่านผู้หญิงคนหนึ่งนะคะที่ชื่อเมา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 เนี่ยเป็นผู้หญิงที่อาศัยอยู่กับพ่อนะคะที่เป็นหมอยาอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็เมาเมาเนี่ยก็จะได้เรียนรู้การผสมยาการทำยาอะไรประมาณนี้ค่ะและแน่นอนว่าเธอเนี่ยทำงานที่ย่านโคมแดงหรือว่าเป็นแบบพวกแหล่งสถานรื่นเริง
เออทหารเริงรมย์
ก็จะมีพี่สาวสวยๆแบบโอเน่ซังแบบว่าตรงเจ๊เนี่ยอยู่กับน้องๆแกเป็นธรรมดาแล้วเมาเมาเนี่ยเป็นเหมือนโลลิผู้หญิงคนนึงเลย
อ่า อืม <laughs>
โลลิของแท้นะคะแล้วทีนี้เนี่ยมีอยู่วันหนึ่งค่ะที่เมาเมาเนี่ยก็ไปเก็บสมุนไพรเพื่อจะมาทดลองทำยาพิษทำยาอะไรเงี้ยต่างๆอยู่ๆเนี่ยก็มีโจรมาลักพาตัวเธอไปค่ะแล้วก็เอาตัวของเมาเมาเนี่ยไปขายให้เป็นทาสรับใช้อยู่ที่วังก็คือแบบโอ้โหมาแบบ bad เลยนะคะมาแบบโอ้ look ดราม่า look เศร้าเลยอยู่ๆวันนึงเนี่ยเธอก็ถูกจับไปขายแล้วเธอเนี่ยก็ได้ไปใช้ชีวิตในการเป็นนางสนมที่คอยซักผ้าไม่ได้ซักผ้าให้กับองค์ราชินีแต่อย่างใดแค่นางสนมเท่านั้นแล้วสองสนมที่เป็นแบบตัวตึงทั้งสองคนนี้เขารู้สึกได้ถึงยาพิษบางอย่างพระสนมทั้งสองคนนี้เนี่ยดันตั้งครรภ์ทั้งคู่แต่ทว่าทั้งสองคนเนี่ยรู้สึกป่วยออดๆแอดๆแล้วด้วยความที่สมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีเหมือนความเชื่อที่แปลกๆเหมือนประมาณว่าถ้าพระสนมสององค์ตั้งท้องพร้อมกันมันจะเป็นอาเพศมันจะเป็นแบบความเชื่ออะไรเงี้ยแต่จริงๆอ่ะมันไม่ใช่เลยเมาเมาเนี่ยที่ได้รับรู้ถึงข่าวอันนี้มาว่าแบบว่าเอ้ยทายาทของฮ่องเต้ที่ท้องอยู่ในท้องของพระสนมทั้งสององค์เนี้ยไม่ได้จะตายเพราะว่าโชคอะไรนะเรื่องเล่าหรือความเชื่อหรือความอะไรต่างๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยนางสนมที่นั่นเนี่ยเขาดันใช้แป้งตลับหนึ่งที่มันมีสารเป็นแป้งทาหน้าทีนี้เนี่ยเมาเมาเนี่ยก็เลยไม่รู้จะทำยังไงถ้าสมมติตัวเองไปออกตัวว่าเฮ้ยฉันรู้สาเหตุนะมันก็จะเป็นการที่เปิดเผยตัวที่เด่นเกินไปซึ่งเมาเมาเนี่ยไม่ได้อยากจะเป็นคนเด่นอะไรแบบนั้นนางก็เลยฉีกกระโปรงตัวเองแล้วก็เขียนเป็นข้อความแล้วก็ผูกใส่กับดอกกุหลาบแล้วก็ไปวางให้กับทั้งสองสนมให้เลิกใช้แป้งนี้ซะแป้งนี้มันมีสารตกค้างปรากฏว่าเวลาผ่านไปหนึ่งในพระสนมเนี่ยคนหนึ่งเนี่ยเขาแท้งลูกเพราะเขาเนี่ยไม่เชื่อในสิ่งที่เมาเมาเนี่ยหรือหญิงสาวปริศนาเนี่ยเขียนใส่ลงไปในดอกกุหลาบอะไรประมาณนี้
อืม อ่า อ่า อ๋อ อืม อืม อ๋อ อ่า อ่า อืม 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 โอ้ อื ม
และทีนี้เนี่ยนางสนมคนนึงเขาก็เลยพยายามต้องการที่จะตามหาผู้หญิงที่เขียนข้อความมาบอกเธอเนี่ยให้เจอ
ครับผม
ก็เลยไปบอกคนที่ชื่อว่าจินซีจินซีเนี่ยถ้าเปรียบเสมือนในเรื่องก็คือเหมือนพระเอกของเรื่องนั่นแหละ
อืม
จินซีเนี่ยเขาเป็นขันทีที่ทำงานอยู่ในวังหลัง
อ้าวโดนตอนแล้วดิ
เป็นขันทีที่หล่อมากแต่ไม่รู้ว่าใขันทีจริงหรือเปล่า
<laughs> อ่า
อันนี้ต้องมารอดูนะคะว่าเขาขันทีจริงไหม
โอ้โห โอ้เดี๋ยวนี้มีขันทีเทียมด้วย
ต้องรอดูต้องรอดูแต่เอาเป็นว่าเขาเป็นขันทีที่รูปงามที่สุด
<laughs> อ่า
แล้วก็มีหน้าที่คอยรับใช้แล้วก็เป็นเหมือนหัวหน้าขันทีที่ใหญ่ที่สุดเลย
อืม
อยู่ๆเนี่ยพระสนมองค์หนึ่งเนี่ยที่เขามีลูกแล้วลูกของเขาเนี่ยรอดชีวิตเขาก็เลยไปให้ตัวของจินซีเนี่ยตามหาคนที่เขียนข้อความแล้วก็ผูกดอกกุหลาบมาให้ ความฉลาดของจินซีเนี่ยเขาก็สามารถตามหาเจอ สิ่งที่จินซีเขาทำโดยการที่เขาเรียกสาวใช้ที่คอยซักผ้าทั้งหมดมารวมตัวกันเยอะมากๆเลย และวิธีการที่เขาเนี่ยหาตัวเมาเมาเนี่ยมันง่ายมาก ก่อนอื่นเลยจินซีเนี่ยคอยสังเกตกระโปรงของสาวใช้ทุกคน ว่ากระโปรงของใครเนี่ยมันมีรอยตัดหรือรอยเย็บอะไรไหมเพราะว่าสิ่งที่เอามาเขียนเนี่ยมันทำมาจากผ้า แล้วก็เป็นสีเดียวกันกับที่สาวใช้อ่ะใส่กัน แต่ว่าการที่จะหาคนที่เป็นเจ้าของเนี่ยถ้าไปพูดประกาศเนี่ยมันต้องมีคนแอบมาเคลมแน่เลย
อ่า
ฉะนั้นต้องมีวิธีการพิสูจน์จินซีก็เลยเขียนตัวหนังสือลงบนกระดาษ แล้วก็ชูขึ้น แล้วก็พูดว่าให้สาวใช้ทุกคนอ่ะกลับไปได้แล้ว แต่ในข้อความอ่ะมันเขียนว่าสาวใช้เนี่ยอยู่ ซึ่งแน่นอนว่าในกองนั้นอ่ะมันจะมีแค่เมาเมาคนที่อ่านหนังสือออก
อ้า
มันก็เลยยืนอึ้งแล้วแบบสะดุ้งเฮือกไหนบอกว่าออกไง แต่ในข้อความมันเขียนว่าไม่ทำให้จินซีเนี่ยรู้เลยว่า
เออ
อ๋อ จริง ๆ แล้วนางเอกอ่ะเป็นคนที่เขียนข้อความก็เลยรู้แล้ว
อืม
แล้วก็บวกกับที่รอยกระโปรงที่กระโปรงของนางเอกเนี่ยมีรอยตัดรอยฉีกอะไรประมาณนี้
รอย อ่า
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นแนวเนี่ยแหละค่ะ สืบสวนอะไรอย่างนี้ แล้วทำให้เมาเมาเนี่ยได้มาทำงานใกล้ชิดกับนางสนมมากขึ้น
อื
แล้วเราก็จะได้ดูเกี่ยวกับปริศนาที่อยู่ในวังหลังเนี่ยมากขึ้น
ม
ก็ต้องรอติดตามชมนะคะ ซึ่งเราบอกเลยว่าเป็นเนื้อเรื่องที่สนุกมาก ถ้าเราพูดถึงเขาเรียกว่างานภาพนี่ก็คือสวยเลย
อืม
แล้วก็ใครชอบแนวแบบว่าประวัติศาสตร์ แนวแบบว่ามีความแบบโชโจหน่อยๆเรื่องนี้คือผ่านเลย แล้วก็
อืม
เป็นเนื้อเรื่องที่เราเดาได้ค่อนข้างยาก
อ่า
อันนี้คือเป็นแบบขนาดเรื่องย่อนะมันยังมีความแบบพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมา ซึ่งตลอดเรื่องเนี่ยมันจะทำให้นางเอกของเราเนี่ยได้ใช้ความรู้เกี่ยวกับความเป็นหมอยาเนี่ยพิสูจน์หาความจริงนะคะ
อืม
ถ้าใครเนี่ยชอบเรื่องนี้ก็สามารถไปติดตามชมได้นะคะ กับเรื่อง Kusuriya no Hitorigoto นะคะ หรือชื่อภาษาไทยก็คือสืบคดีปริศนาหมอยาตำรับโคมแดงนั่นเอง ตอนนี้เนี่ยก็น่าจะมีฉายมาประมาณเกือบ10 ตอนแล้ว ก็ขอฝากเรื่องนี้ไว้อีกเรื่องนึงเพราะตอนแรกเนี่ยเราก็ไม่คาดหวังนะกับเรื่องนี้ พอไปดูปุ๊บอุ๊ยสนุกเกินคาดน่าสนใจมีเนื้อหาที่ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันสนุกได้ขนาดนี้ก็ฝากไว้กับเรื่องนี้ด้วยนั่นเองขอแบบคอมเมนต์ให้ทุกคนเลย
อ่า อืมเออตอนแรกเนี่ยเราเห็นตัวอนิเมะที่แบบว่ามันแนะนำมาแล้วก็เราก็อาจจะนึกภาพไปประมาณว่าเฮ้ย
ไม่น่าจะไม่มีอะไร
มันแบบว่า เออมันก็น่าจะแบบว่าโชโจธรรมดาเออหมอหญิงวังมังกรอะไรอย่างงี้
คิดเหมือนกัน ใช่คิดเหมือนกันเลยค่ะ อะไรอย่างนี้จิ้นหนักๆเฉยๆไม่มีอะไรแต่จริงๆเนื้อหาสนุกกว่าที่คิดมาก
เออ อืมมันดูมีอะไรมาก
มันดูมีอะไรมากกว่าที่คิด
เออภาพสวยด้วย
ภาพสวย